เหตุการณ์ยิงปืนขึ้นฟ้าของน้องๆนักศึกษาอุเทนถวายยังคงเป็นภาพจำของใครหลายๆคนนะฮะมันเกิดขึ้นในช่วงตรุษจีน
ค่ะ อืม
พอยิงคืนปั้งยิงปืนปั้ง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 แบบนี้มันเกิดคำถามว่ากระสุนมันจะไปตกที่บ้านใครแล้วจะมีคนเจ็บไหม
กลางเมืองด้วย
ถูกไหมครับรอบๆก็จะเป็นสถานศึกษาห้างสรรพสินค้าแล้วก็ชุมชนล่าสุดจับคนก่อเหตุได้อีกหนึ่งนะครับหลบหนีลงใต้ไปที่สุราษฎร์ธานีอายุ
อืม
ยี่สิบสอง ปีครับชื่อว่านายอภินันท์เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับเลยจับได้ที่บ้านพักของเขานะครับเจ้าตัวยอมรับว่าวันนั้นเนี่ยไปเข้าร่วมทำกิจกรรมบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสถาบันประมาณ เจ็ดโมงสิบห้า นาที แล้วก็ยอมรับว่าเอาปืนยิงขึ้นฟ้าไปสามนัดโดยอ้างว่าปีที่แล้วก็มีการจุดประทัดบวงสรวงปีนี้ก็เลยเปลี่ยนจากประทัดมาเป็นอาวุธปืน ยิงบวงสรวง นี่คือเหตุผลของเขานะฮะ
ค่ะ
ยิงขึ้นฟ้าเพื่อเป็นการบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถาบันนะครับ แล้วปืนที่ใช้ในการก่อเหตุไปโยนทิ้งใต้สะพานพุทธก่อนที่จะหลบหนีไปที่สุราษฎร์ธานี เบื้องต้นตอนนี้ทางคดีนะครับท่านผู้กำกับสน.ปทุมวันบอกว่ายังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็จะเตรียมเอาผิดกับคนที่ก่อเหตุในคลิปทั้งหมดซึ่งมีไม่ต่ำกว่าเจ็ดคน ที่ผ่านมาออกหมายจับไปแล้วสองมีบางส่วนติดต่อเข้ามามอบตัวแล้วแล้วก็สอบปากคำพยานไปมากกว่าเจ็ดปากมีทั้งนักศึกษาปัจจุบันอดีตนักศึกษาแล้วก็เจ้าหน้าที่รปภ.ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับใครที่ไม่ให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่จะแจ้งข้อหาฐานมีส่วนร่วมในการทำความผิด
อืม
แต่ถ้าใครให้ความร่วมมือจะกันตัวเอาไว้เป็นพยาน
ค่ะ
นี่นะครับตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการพิสูจน์ทราบตัวบุคคลให้ได้ทั้งหมดเพราะถ้าดูจากคลิปแล้วมีค่อนข้างเยอะนะครับก็เดี๋ยวจะไล่เลียงติดตามแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ